อะไรที่คุณเชื่อ แล้วคุณพยายามหาเหตุผลมาสนับสนุนว่างานประจำมันมั่นคง มันประจำมันไม่เสี่ยง งานประจำมันปลอดภัย ไม่ว่าเศรษฐกิจยังไงฉันก่องานประจำไปก่อน เออ แต่งานออนไลน์มันเป็นงานเสริม เขาตัดสินไปแล้วนะ เขามีความเชื่อไปแล้วนะว่างานออนไลน์คืองานเสริม เขาสั่งตัวเองไปเรียบร้อยแล้วนะว่างานออนไลน์ไม่มีทางรวย เขาจะทำออนไลน์แบบเสริม เขาจะไม่มีทางรวยเพราะออนไลน์ หนูเห็นพลังคำพูดไหมลูก ทุกคนเห็นไหมเออ สำคัญมากๆ ไม่ได้นะลูก หนูจะมีความเชื่อที่ไปถึงฝั่งฝันไม่ได้ ถ้าหนูยังพูดที่มันตรงข้ามมันสวนทางกับความเชื่อส่วนสวนทางกับสิ่งที่หนูปรารถนา หนูต้องพูดไปในทิศทางเดียวกัน อยากรวยแต่พูดคำว่าหนี้จะรวยไหมลูก เออไหนใครทำงานทำงานทำงานอ่าเขาเรียกอะไรทำงานประจำบ้างตอนนี้มีใครทำงานประจำอยู่ไหมลูกครูไม่ได้บอกว่าการทำงานประจำไม่ดีนะลูกแต่ว่าหนูสามารถกำหนดชีวิตตัวหนูได้ว่าหนูจะมีอิสรภาพทางด้านทางด้านชีวิตยังไงอ่ะครูพี่ตุ้มเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ครูไม่ได้มีไม่ได้มีอ่าเป้าหมายในการมีวิถีชีวิตเหมือนคนอื่นแต่ครูพี่ตุ้มเองเนี่ยเลือกที่จะกำหนดวิถีชีวิตของตัวเองออมใช่ไหมลูกออมทำงานประจำเพราะฉะนั้นออมต้องมีความเชื่อค่ะสาวด้วยใช่ไหม ออมสาวหรือใครทั้งนั้นอะที่มีที่ทำงานประจำอะลูกหนูต้องไปตื่นแปดโมงแล้วไปตอกบัตรเลิกงานห้าโมงเย็นเสาร์อาทิตย์หนูถึงจะได้บางคนหยุดแค่อาทิตย์ละวันหนึ่ง แต่ถ้าหนูอยากจะมีรายได้ที่เป็น passive income มีชีวิตที่เป็นอิสรภาพทางชีวิตจริงๆ อยากหยุดก็หยุดอยากตื่นกี่โมงก็ก็ตื่นอยากไปเที่ยวไหนก็ได้ไป อยากมีอิสรภาพทั้งหกด้านของชีวิต หนูจะต้องมีความเชื่อ พูดตอนเผลอๆเขาดึงดูดเร็วมากถูกต้อง เขาจะต้องมีความเชื่อนะคะ ที่มันแบบหาเหตุผลมาสนับสนุนเขาว่าโอ้ งานออนไลน์มันทำให้ฉันมีอิสรภาพทางด้านเวลางานออนไลน์ฉันไปไหนก็ได้อย่างเงี้ยเขาเขาเรียกว่าหาเหตุผลมาสนับสนุนให้ให้สมองมันเชื่อ